อเดอร์
มาสี่ขวดสี่ออเดอร์
เดี๋ยวพี่นนท์จะคอยนับ
เดี๋ยวเราตอบจริงจังเลยนะ จะวิเคราะห์แบบจริงจังเลย เราพูดกูรูนางงามหนึ่งวัน มาสี่ออเดอร์ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เอ็มมองใครไว้ ในฐานะที่คนคิดว่าเราอ่ะ เป็นตัวตึงระดับหนึ่ง
หนึ่งออเดอร์
เราอาจจะแบบมีอนาคตเป็นกูรูนางงามก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าเคยมีประวัติฟันคนมงแล้วถูก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
สองสามออเดอร์ละ
โอเคได้มา ก็อันดับหนึ่งเลยนะคะไผ่หลิวค่ะ ไผ่หลิวเนี่ยเป็นคนที่กระแสดีกระแสแรงที่สำคัญคือหน้าใหม่เนาะไม่ได้มีความซ้ำมาก่อน อย่างคนเห็นหน้าเอมบ่อยๆเนี่ยบางทีก็ยังรู้สึกเลยนะว่าเอ้ยเขาจะเบื่อเราไหมเพราะเขาเห็นเรามากแต่พอไผ่หลิว fresh มันมีข้อได้เปรียบหลายอย่าง ที่สำคัญก็คืองานที่ไผ่หลิวทำส่วนใหญ่ค่ะเป็นงาน commercial หมายความว่านอกจากวงการนางงามเนี่ยเขาเองก็อยู่ได้ต่อยอดได้เป็นหลายอย่าง อ่ะนี่ก็น่าจับตามองอยู่แล้วเนาะแฟนดอมอะไรเหนียวแน่น อันดับต่อมาเอมเพราะว่าเทีย อันนี้ก็คล้ายๆไผ่หลิวเพียงแต่ว่า มีพื้นฐานมาก่อน คือมีชื่อเสียงมาก่อน แล้วก็เป็นนางแบบ อันนี้ก็แน่นอนว่าไปได้หนึ่งด้านอยู่แล้วนะคะ โปรไฟล์ดี ทีมแข็งแรง เอาไปก็คือมั่นใจได้ว่าถ้าไปแข่งถึงระดับ MGI เนี่ย ตัวทีมจะ support ไปตลอดแน่นอน เป็นคนมีเป็น professional ด้วย คือเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน มีสิทธิ์สูงที่จะเป็นเทีย โอเค ต่อมานี้ส่วนตัวเลยส่วนตัวมากเบียร์ <laughs> คือเบียร์มันเป็นว่าไงเดีย เบียร์เป็นฝาแฝดของบิวเนาะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีไหนนะคะพี่ยนต์
ปี2000ไม่17ก็18มั้ง
17ป่ะ
น่าจะ17
น่าจะเป็นนันบิวนะคะ
ที่รองสาม
แต่ว่าเป็นมิสรองอันดับ 3มิสแกรนด์ใช่
แต่ top ห้าใน top ห้า
2017คือเบียร์เนี่ยมันเป็นคนที่ว่าไงเดีย เป็นฝาแฝดกับคนที่เคย top 5มาแล้ว มีความกดดันมีการถูกจับตามองสูง แต่ว่าเอมาชอบในความใจสู้ของมัน ที่สำคัญก็คือ เวลาเราตีโจทย์ค่ะว่าเราอยากจะแตกต่างจากนางงามคนอื่นอ่ะขนาดเป็นคนละคนกันอ่ะมันยังยากเลยนะแต่ว่านี่คือเป็นฝาแฝดอ่ะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดในการ perform ของเบียร์ในตัวตนของเบียร์หรือว่าในการที่แบบว่า ฝึกการตอบคำถามอะไรต่างๆอะค่ะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอ่ะ แล้วมันก็น่าสนใจในกระบวนการเบื้องหลังด้วยว่าแบบเฮ้ย คุณวางแผนหรือคุณต้องคิดต้องรู้จักตัวเองดีแค่ไหนอ่ะมันถึงจะหลุดออกจากกรอบของคนที่แบบหน้าเหมือนคุณ 100% ได้ อันนี้ก็คือเป็นความสนใจส่วนตัว อย่างคือเบียร์เป็นคนมีเสน่ห์
จริง
เนาะเบียร์คือดูภาพนิ่งอาจจะรู้สึกแบบก็ละตินระดับหนึ่งแล้วก็สวยสวยธรรมดาอะไรเงี้ยสวยจึ้งตัวเล็กด้วย แต่พอไปเจอตัวจริงอะค่ะจะรู้สึกว่าเขาแบบมีออร่าความเย้ายวนคือเบียร์เป็นคนที่ถ้าอยู่ใกล้ๆจะรู้สึกอยากจับตัวแล้วสายตาไม่ได้ แล้ว skill การเดินคือแบบติด top เลยของเอว่าก็ติด top 5จริงๆอะของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะมีเบียร์ ไม่รู้เหมือนกันอะหลายคนที่เวลามองนางงามอะเขาจะมีความรู้สึกว่า รู้นะว่าขาดอะไรบ้างอะอย่างเอมอย่างเงี้ยคนก็รู้ว่าขาดเยอะแต่คนที่คิดว่าเอมจะบงแน่ๆเพราะเขารู้สึกเขาเห็นอะไรบางอย่าง อย่างกับเบียร์หนูก็รู้ว่ามีสิ่งที่น้องไม่ถนัดแล้วก็แบบ น้องไม่ใช่คนแบบกระแสแรงพุ่งอะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมีอะไรบางอย่างอะที่เราเชื่อว่าต่อให้มันดูเป็นมวยรองกว่านี้เราก็เชื่อว่ามันจะเป็นคนบงได้ มันเป็นคนที่ทำให้เราเห็นแล้วแบบเชื่อกูเชื่อมึงอะเนี่ยวะ แล้วก็คนสุดท้ายโอเค ยูยี่น้องรัก อายี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ทำไมอ่ะ
คือยี่อ่ะเป็นคนที่เอว่ากายหยาบสวยที่สุดนะคะยูยี่ลำปางนะน้องสาวเอมเองสวยแบบสวยมากสวยมากแล้วก็เป็นคนที่เหมือนรอที่จะถูกเจียระไนอยู่เสมออะไรแบบเนี้ย
อืมใช่
ส่วนสูงเอย skill การเดินเอยคือไม่ได้น้อยไปกว่าใครเลยอะ
อืม
วิธีพูดจาก็มีเสน่ห์ยี่เนี่ยเป็นคนที่เสียงมีเสน่ห์นะคือเสียงมันจะแบบเสียๆนิดนึงอธิบายไม่ถูกมันไม่ใช่ผู้หญิงแบบไม่ใช่ผู้หญิงหวานอะ วิธีพูดจาจะมีแบบความแก่นเซียว อะไร
งั้นขอน้ำหน่อย
น้ำน้ำน้ำถือขึ้นมาเลย
อ๋อ นี่รบกวนหน่อยค่ะ ไม่ใช่อะไรเล็บหลุดไปละเล็บหนึ่งนี่จ้ะล่าสุดทีมงานเยอะเล็บหายไปหนึ่งเล็บ ยี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความลุ้นว่าแบบ ยี่จะไปได้ไกลถึงไหนแล้วก็ยี่จะงัดไม้อะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆหนูมีหลายคนเลยนะที่หนูมองว่ามีสิทธิ์จะได้แต่เอมเป็นประเภทแบบชอบคนที่ไม่ได้มีกระแสเยอะอย่างไผ่หลิวกับเทียอย่างเงี้ยมันถ้าวิเคราะห์ด้วยสายตาของคนมองการตลาดจริงๆอ่ะมันมีสิทธิ์สูงแต่อย่างเบียร์กับยูยี่อ่ะมันมีสายตาของคนที่รู้สึกว่าแบบ อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรอีกอะค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือสองคนเนี้ยแม้ว่าจะไม่ได้ fresh นะแต่มันสามารถ fresh ได้ด้วยการเปลี่ยนตัวเองเนาะอันนี้ก็น่าสนใจ
เขาก็ได้โจทย์ยากนะ
ใช่เขาเป็นโจทย์ยากนะคนมาก่อนนี่คือโจทย์ยากนะอ่ะโอเคค่ะขอพูดค่ะว่าตะกร้าหนึ่งรอบ
แสนใจเรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวโดนไลฟ์ผิดอีกขอบคุณมากค่ะ วันนี้จะมีใครขอให้รีวิวอะไรอีกไหมอ่ะนี่ชอบมีคนมาขอให้รีวิวเพื่อนแล้วก็แบบ
รีวิวเพื่อน
ก็ สเปคค่ะ <laughs> รีวิวไผ่ริ้วเลยค่ะก็สเปคค่ะมีแค่นี้แหละ ไปพลูหรอยังไม่ได้คุยเลยคุณดอยคือเขาจับ
ใช่ใช่
roommate ในวันที่เอไม่ได้อยู่บนโลกโซเชียลพอดีไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะว่าจะไปแบบสานสัมพันธ์กับน้องซะหน่อยเพราะว่าน้องก็รุกเราค่อนข้างเร็ว บ้านอะใบพลูทำแบบนี้พี่ก็เขินนะ ในที่สุดก็มีแล้วคนที่จะเห็นเราเป็นแบบ เจ้าหญิงตัวน้อย
คือใบปู
ๆใช่
ได้เห็นความจริง <laughs> ได้เห็นความจริงว่าพี่ไม่ได้เป็นอย่างที่ภาพที่เห็น
ได้เห็นความจริงได้เห็นความจริง ได้เห็นความจริง หยุด
ใบปูฝาก
เราไม่ใช่ทรง daddy อย่าทำกับเราแบบนั้น
อยากให้เฌอเอมพูดให้กำลังใจคอสเพย์เชียงใหม่ที่กำลังหมดไฟคอสหน่อยค่ะ
อืม
ขอเคี้ยวน้ำปลาร้าแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวคนจะได้กำลังใจแน่นอน
ระหว่างนี้อ่ะฝากกดตะกร้าหน่อยขอเคี้ยวก่อน
อย่างหนึ่ง ฝากกดตะกร้าหน่อยนะคะเข้าไปในตะกร้าได้เลยตอนนี้มีสินค้าอยู่ประมาณ27ชิ้นแต่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะมีน้ำพริกนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าซึ่งตอนนี้น้องกำลังกินอยู่ด้วยใครที่ชอบปลาร้านัวๆแน่นอนว่าอิงฟ้าน้ำปลาร้าอิงฟ้าไม่ควรพลาด นี่แล้วก็มี2รสชาติด้วยกันมีเผ็ดมากกับเผ็ดน้อย
โอ๊ยกระดองปูเข้าซอกฟัน
ไปดูกันได้
เก็บรอบวันเลย โอเคคอสเพลย์เชียงใหม่ใช่ไหมตอนที่ไปเชียงใหม่คราวที่แล้วอะค่ะเอ็มก็ไปงานคอสเพลย์มาด้วยนะคือ การ์ตูน X V Area ถ้าจำไม่ผิดนะแล้ว ว้าวมากเลยเพราะว่าเราไม่เคยไปงานคอสเพลย์ต่างจังหวัดเนี่ย
อือฮึ
แต่กลายเป็นว่า สินค้าโดด <coughs> โอ้ย น้ำปลาร้าแรง คือกลายเป็นว่า พวก circle อะค่ะหรือว่าบูธที่ออกสินค้าในงานอะไรเงี้ยคือมีความน่าสนใจเลยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบ มันไม่เหมือนงานในกรุงเทพอะ
อือฮึ
ที่สำคัญคือสังคม community คอสเพลย์เชียงใหม่ไม่ได้เล็กนะ ใหญ่คือใหญ่แบบว่า สงสัยมานานแล้วว่าเราจะย้ายไปอยู่ลำพูนกับเชียงใหม่ได้ไหมสมมติแบบย้ายบ้านอะไรเงี้ยไปงานคอสเพลย์วันนั้นตัดสินใจเลยว่าเอ้ยกูก็เป็นคนเชียงใหม่ได้เว้ย
ย้ายได้
<laughs> จริงก็เป็นสาวลำพูนของจริงได้เหมือนกัน จริงๆคอสเพลย์มันก็ มีอายุของมันเหมือนกันนะคือ
พี่มาร์คพีดีมาอีกแล้ว
พี่มาสวัสดีค่ะ คือเอ็มอ่ะมีความรู้สึกว่าคอสเพลย์มันคือความสุขเอ็มก็เลยไม่แน่ใจว่าที่หมดไฟอะค่ะในเรื่องของอะไรแต่ว่าพิมพ์บอกได้นะเพราะนี่ก็อยากรู้เหมือนกันแบบอยากคุยจริงๆอาจจะเป็นการทำ prop หรือเปล่าสังคมหรือเปล่าหรือว่าตัวการ์ตูนที่เราชอบเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางเรื่องก็โดนตัดจบแบบโหดร้ายไปนิดนึง
อายุคนมีผลไหม
อายุก็ มันก็มีสิทธิ์นะคือบางคนเขาก็ อาจจะแบบไม่ได้ชอบหน้าชอบรูปร่างตัวเองเหมือนเดิมอะเอว่ามันก็เหมือนกับแบบคนที่
อ๋อ
appreciate body ตัวเองทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่อยากถ้าสมมติหมดไฟอะคือ อยากให้ลองนึกถึงวันแรกที่เราจะมาคอสเพลย์อะค่ะว่าทำไมวันนั้นน่ะเราถึงจะทำสิ่งนี้มันมีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขมีอะไรที่ทำให้เราอาจจะตัดสินใจออกไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะอายชุดแรกอาจจะไม่ได้ดีงานแรกอาจจะเขินๆเพราะถ้าถ่ายรูปไม่เป็นแต่ว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างอะที่พิเศษมากๆเพราะคอสเพลย์ยิ่งครั้งแรกนะไม่ใช่เรื่องง่าย คือเวลาไปงานคอสเพลย์ครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบเหมือนคนเข้ายิมครั้งแรกแต่มันคูณร้อยอ่ะมีความเขินด้วยก็แบบบางคนก็เก๊ๆกังๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าแต่งตัวละครเดียวกันแล้วมีคนที่แต่งดีมากก็อาจจะเสีย self หน่อยงานนี้ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ ของปุถุชนคนทั่วไป